ล่าสุดนะครับผอ.เข้ามอบกระเช้านะครับกับผู้บังคับบัญชาของดาบคู่กรณีนะครับที่ได้มีกรณีที่มีการคบชู้เกิดขึ้นนะครับแต่หลายคนก็มองเรื่องนี้นะครับไปหลายๆด้านด้วยกันนะครับซึ่งตอนนี้กฎหมายไทยก็ยังถือว่าทะเบียนสมรสนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ยึดตั้งนะครับในการตัดสินทางด้านกฎหมายนั่นเองนะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับผอ.นะครับก็นำกระเช้านะครับมากับขอโทษนะครับแล้วก็มีการนำเงินนะครับ สองแสน บาทนะครับนำทีมโดยทนายพัฒน์นะครับก็นำเงิน สองแสน บาทนะครับตามข้อตกลงที่ได้มีการตกลงอดีตกับอดีตภรรยานะครับที่จะนำเงิน สองแสน มาจ่ายนะครับแล้วก็จะมีการถอนฟ้องทุก ข้อกล่าวหาเลยนะครับก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับนี่คือเป็นบรรยากาศนะครับที่นำเงินและกระเช้านะครับเข้ามามอบให้ตามสัญญาที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับหน่วยงานทุกหน่วยงานและบุคคลทุกคนเลยนะครับที่นำทีมแล้วก็มีการช่วยเหลือนะครับสำหรับผอ.ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับก็ใครนะครับที่มีทะเบียนสมรสนะครับก็เก็บรักษานะครับหรือไม่ว่าใครที่ไม่มีทะเบียนสมรสนะครับก็พึงระวังไว้นะครับเพราะว่า ตอนนี้กฎหมายไทยนะครับถึงแม้จะอยู่กันมาสิบกว่าปีนะครับแต่ถ้าเกิดมีคนบุคคลบุคคลอื่นเข้ามานะครับเพียงไม่กี่เดือนแต่มาจดทะเบียนด้วยนะครับเราก็กลายเป็นคนอื่นทันทีนั่นเองนะครับเดี๋ยวหากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับสวัสดีครับ